อ่ะสวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วอ่ะนี่เป็นข้อ4นะครับ ข้อ4นะครับ ข้อ4คือยังไงนะครับ ข้อ4คือ <coughs> มันเขาให้เขียนเป็นอะไร ให้เขียนเป็นเซตแบบบอกเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขนะครับ ตกไขไปนะครับผม ข้อแรกคือมี0 1 2 3 4 5โทษฮะ ไม่ใช่ <laughs> ขอโทษที โจทย์มันคือเซตของ C เซตของ C ประกอบด้วยเลข0เลข1เลข8เลข27 64 125 A แล้วไอ้เลขพวกนี้จะเขียนยังไงนะครับ เราต้องสังเกตดูก่อนนะครับว่าไอ้เลขพวกนี้มันสามารถแปลงเป็นค่าของคณิตศาสตร์ได้อย่างไร สังเกตดูดีๆไอ้นี้คือ0มีเป็น0ถูกป่ะไอ้นี้คือ1เป็น1อยู่แล้ว8นี้เอาอะไรให้เกิดได้8บ้างถูกไหม4คูณ2ได้กับ8ถูกป่ะได้ไหมได้8คูณ1ได้เท่ากับ8ไหมก็ได้กับ8ได้ แล้วถ้าเกิด2คูณกัน3ครั้งล่ะ ได้เท่ากับ8ไหมก็ได้เท่ากับ8ถูกป่ะ2คูณกัน3ครั้งได้เท่าไหร่ได้กับ8เวลาเขียนคือ2ยกกำลัง3ถูกป่ะถูกป่ะอ่ะมาดูกันต่อถัดมา27อะไรคูณได้27 <coughs> นะครับผมขออนุญาตลบนี้นะ9คูณด้วย3ได้เท่ากับ27แต่ว่า3คูณกัน3ครั้งก็ได้เท่ากับ27นะครับหรือว่า27คูณ1ก็ได้เท่ากับ27เดี๋ยวหลายคนงงผมขออนุญาตเขียน8ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ2คูณ2คูณ2ได้เท่ากับ8 4คูณ2ได้เท่ากับ8 1คูณ8ได้เท่ากับ8อันนี้เลข2อันนี้เลข3 27นะคราวนี้64บ้าง <coughs> 64มีอะไรคูณกันหรือว่าทำให้ได้64บ้างอ่ะ64เนาะ64 8คูณ8ได้เท่ากับ64ไหมได้กับ8 64แล้วถ้าเกิดว่า4คูณกัน4ครั้งได้กับ64ไหมก็ได้เท่ากับ64 ถูกไหม อ่ะแล้วถ้าเกิด2อ่ะ2คูณกันกี่ครั้ง2คูณกัน6ครั้ง ก็ได้เท่ากับ64ถูกไหม125ล่ะ เอา5คูณ5คูณ5ได้ละ125ถูกปะ แต่ว่าเราจะเอา25คูณกับ5ได้ละ125ถูกปะ หรือว่าจะเอา25คูณ5เอ้ย125คูณ ได้ละ125 <coughs> นะครับ ซึ่งถ้าเราดูดีๆนะครับซึ่งถ้าเราดูดีๆ ในแต่ละตัวนะครับเหมือนอย่างตัวเนี้ย9 9นี้ก็คือเกิดจากอะไร3คูณกับ3ถูกปะ ก็ได้27เหมือนกัน ถูกปะ ถ้าได้8คือ2คูณกับ3ครั้งได้เท่ากับ8เราบอก4คูณ2ได้เท่ากับ8ซึ่ง4นี้เกิดจากอะไร2คูณกับ2เหมือนกัน ถูกปะ นี่8ส่วนนี้8 8 64ถูกปะ ที่การได้64นั้นเกิดจากอะไร นะครับ <coughs> นะครับอ่ะ มาดูนี่กันอันนี้ก็ได้64ส่วนนี้4คูณกัน3ครั้งก็ได้64ถูกปะ อันนี้ก็ได้64 2คูณกัน6ครั้ง ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราดูดีๆมันสามารถทำเป็นรูปแบบของเลขยกกำลังได้ เหมือนอย่างตัวนี้ ครับตัวนี้27 3ยกกำลัง3ได้เท่ากับ27อันนี้ก็ได้เท่ากับ2กำลัง3ได้เท่ากับ8ส่วนเจ้านี่ก็คือได้4กำลัง3ถูกไหมอันนี้ก็คือเป็น5กำลัง3ถูกไหมเอ่ยทุกตัว เป็นได้หมดเลยก็คือเริ่มตั้งแต่0ถึง5ยกกำลัง3ฉะนั้นเวลาเขียนได้ไหม เขียนได้ละเขียนยังไง นะครับขออนุญาตลบแป๊บหนึ่งมันลบ นะครับ เซตของ C นะครับเซตของ C เท่ากับ x โดยที่ x นะครับ x โดยที่ x เป็น จำนวนนับ x โดยที่ x เป็นจำนวนนับแล้วก็ x อ๋อ เป็นจำนวน โทษทีครับ เป็นจำนวน เต็ม ถามว่าทำไมมันเต็ม เพราะว่ามันมีเลขศูนย์ด้วยจำนวนนับมันไม่มีศูนย์ นะครับ เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็ อะไรเอ่ย x มากกว่าหรือเท่ากับ0น้อยกว่าหรือเท่ากับ5ถูกไหม โอเค x เท่ากับ x ยกกำลังสาม x มากกว่าเท่ากับ0น้อยกว่าหรือเท่ากับ5นะครับมันจะออกเป็นรูปนี้ นะครับ นะครับผม เหมือนอย่างตัวนี้ ข้อ R ครับข้อ R เนี่ยมันมีทั้ง ลบ0แล้วก็บวกถูกปะ ได้เหมือนกันไหมเหมือนกันเลย แล้วเวลาเขียนยังไง เซตของ R โดยที่ x เซตของ Rx โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มและ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ4น้อยกว่าหรือเท่ากับ1นะครับ ได้ไหม ได้หรอ ข้อ 4.3 นะครับข้อ 4.3 เซตของ A เท่ากับ x โดยที่ x เป็นสมาชิกหรือว่าเป็นจำนวนนับ นะครับ x มากกว่าหรือเท่ากับ1น้อยกว่าหรือเท่ากับ5ได้หรอโอเคเนาะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับข้อ4สวัสดีครับ